สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อากาศลบสิบเจ็ดนะคะ หิมะกำลังตกเห็นไหมคะ นี่ต้องแต่งชุดแบบว่าอุ่นๆออกมานะคะ ตอนนี้เราจะมาทำเป็นเหมือนน้ำแข็งใส แต่ว่าเฮลบลูบอยไม่มีนะคะ เอ่อ เป็นช็อกโกแลตละกัน เป็นน้ำแข็งใสใส่ช็อกโกแลตแล้วก็นมข้น อ่า อันนี้หิมะสะอาดนะคะ อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ เดี๋ยวโชว์ก่อน ช็อกโกแลตน่ากินไหมคะ แล้วก็ราดนมข้น นมข้นเนี่ยเอามาจากเมืองไทยเลยนะคะ เรามาชิมกันดู อืม <laughs> อร่อยค่ะ แต่จะบอกว่าห้ามดราม่านะคะ แฟนที่เป็นหมอนะคะ ดรมาร์คเขาบอกว่าหิมะกินได้ไม่ได้ให้ดูที่ location ถ้าเป็นเมืองแบบนี้อากาศบริสุทธิ์นะคะ เราไม่มี pollution ไม่มีมลภาวะ เราก็สามารถที่จะกินหิมะได้ snow ก็คือถือว่าเป็นน้ำแข็งที่สะอาดนะคะ แต่ถ้าอยู่เมืองใหญ่ๆที่มีมลภาวะเยอะๆแบบนั้นก็กินไม่ได้นะคะ แต่แบบนี้สะอาดกินได้ค่ะ ตอนนี้หิมะกำลังมา เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ น้ำแข็งใสใส่ช็อกโกแลตแล้วก็นมข้น อืม อร่อยค่ะ